สวัสดีค่ะเพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปรีวิวคันนี้ค่ะจะเป็นยี่ห้อ KUBOTA นะคะ AR600 นะคะเครื่องยนต์4จังหวะค่ะ6แรงพาทดกำลังนะคะ ระบบเกียร์ก็จะเป็น2เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะคะ ระบบกำเลี้ยวอิสระ2ข้างค่ะก่อนที่จะรับชมคลิปนะคะเดี๋ยวเรามาบอก ก่อนนะคะว่าอันนี้คืออะไร ตรงนี้นะคะ ก็คือหมุนแฮนด์ค่ะ นี่นะคะบีบไปเราจะไปหมุนตอนที่เราสาดดินขึ้นร่องนะคะ ส่วนอีกข้างค่ะก็จะเป็นปรับสูงต่ำแฮนด์ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคลัตช์หรือว่าลูกเตะสายพานค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรตารี่ค่ะดันไปแบบนั้นก็จะทำงานนะคะ ตรงนี้จะเป็น low high นะคะ เดี๋ยวเราจะมารับชมคลิปกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดก๊อกน้ำมันค่ะ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดนะคะ โช้คค่ะ กระตุกได้เลยค่ะ เวลากระตุกนะคะดึงให้เชือกตึงมือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบพรวนดินกันเลยค่ะ ปรับล้อค้ำ ยันนะคะให้เข้ากับหน้าดินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์2ค่ะ ตรงนี้ดินจะแข็งนะคะไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องโซ่รอบช้านะคะถ้ารอบเร็วก็เราจะทำให้ดูตอนที่เราสาดดินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบสาดดินนะคะ เดี๋ยวกลับกล่องโซ่ค่ะ ก็หมุนเลยนะคะ อันนี้จะอยู่ในลักษณะเล็กขับใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใหญ่ ขับเล็กนะคะ ก็จะสาดดินได้ดีขึ้นค่ะ ถ้ากล่องโซ่ยังไม่เข้าล็อกให้หมุนใบพรวนช่วยนะคะ จะได้เข้าล็อกค่ะ แล้วก็ยกกระบังขึ้นเลยค่ะ สาดดินทุกครั้งนะคะ ต้องยกกระบังขึ้นนะคะ หมุนแฮนด์เลยค่ะ นี่นะคะ ดินก็เละค่ะ เดี๋ยวเราจะสาดให้ดูรอบที่2นะคะ ถ้ายังไม่พอใจในรอบแรกนะคะ ก็จะได้ร่องที่กว้างแล้วก็ลึกขึ้นนะคะ ก็จะได้คลิปการทำงานเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สาดดินขึ้นร่องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ